มา แต่ว่าเบ็ดสามสิบมันเงียบนะคุณดู ห้าพันเก้าร้อยเนี่ยครับผมดูสวยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม จะแตกหมื่นอยู่แล้วนะครับผมมาดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะฮะคนดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะ กำนันสาวนั่นเองนะครับผมของค่าย พี จี นะครับผมทุนสามร้อยบาทนะครับผมก็ เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมาชมกันหน่อยนะครับผมว่าแตกหรือเปล่า นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมดูนะฮะส่วนใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป มา แล้วยังไง สวยครับคุณดู scatter สองตัวนี่ครับผม อ้าวเฮ้ย ว้าว ว้าว เอาดี มาได้ไง มายังไงก่อน โอ้โหไหวจัดเลย อ้าวเฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะคุณดูโอ้โห ถ้าฟรีในฟรีนี่โคตรสุดเลยนะ ใจมันโหดดุๆนะครับผมดู แต่ฟรีเก่ง <laughs> พูดไม่นานอีกแล้วคนดู โอ้ โอ้โห แต่ฟรีเกมแม่งแข็งจัดเลย คำหยาบมาอีกแล้วกูนะครับผมมาดู โอ้โห เชื่อเขาเลย ดูคนดูฟรีเกมหกสิบแปดบาท มันเป็นไปได้ยังไร ท่านผู้ชม แล้วยังไงครับผมมาดู เอมาสวยดิโอ้ย โอ้โห พันเก้าคนดู มาอีกแล้วยังไงคนดูแล้วช็อตนี้คูณสามสิบสองด้วยคนดูรัวๆนะครับผมมาดู โอ้โหบัตเตอร์ฟัก เกินนะคอมโบรัวๆครับผม โอ้โห ขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> โอ้โห โคตรสุดโคตรโหดโคตรปัง โคตรอันตรายนะครับผมนะฮะ สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับผมมันดู มา แต่ว่าเบ็ดสามสิบมันเงียบนะคุณดู ห้าพันเก้าร้อยเนี่ยครับผมดูสวยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม จะแตกหมื่นอยู่แล้วนะครับผมมาดูนิดเดียวเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวจะลองซื้อ free game bet สามสิบดู ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะสองพันสอง สองพันสองนะครับผม ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะครับผมดู ว่าก็ชิลแล้วนะครับผมว่าได้กำไรมา เจ็ดพัน นะครับผม เจ็ดพัน อีกสิบสี่บาทนะครับผม ถ้าแบบว่าไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็ได้ เจ็ดพัน กว่าบาท เปิดแรกมาเงียบๆเลย เปิดนี้ยังได้ครับผม บึ้ม สวย บึ้ม สวย โอเค ฮะ What คืออะไรอ่ะคนดู ซื้อไป สองพันสองร้อย ให้ผม สองร้อยแปดสิบแปด บาทเนี่ยนะ โอ้โห มันจะเบอร์ไปแล้วนะครับ <laughs> ผมดูนะฮะ โอ้โห บัตเตอร์ฟักเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดูนะฮะ ก็ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับผม ทุนแค่ สามร้อย นะ ประมาณแค่ สามร้อย ได้มา เจ็ดพันสามร้อยสามสิบสอง บาทนี่ครับผมก็ถือว่าได้เยอะเลยนะครับผม คลิปหน้า จะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วย หรือใครอยากให้ผมเล่นเกมค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.